นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ซึ่งมีสามีภรรยาอาชีพขับแกร็บส่งอาหารขี่ซ้อนท้ายกันมาสองคนทราบชื่อนายโสพลบุญวันโนอายุห้าสิบเอ็ดปีและนางกัญญาจันอิ่มอายุสี่สิบหกปีแต่รถเกิดเสียหลักพุ่งชนฟุตบาทบนสะพานข้ามคลองอู่ตะเภาถนนเพชรเกษมขาเข้าเมืองหาดใหญ่หน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่และล้มลงทำให้ทั้งสามีภรรยาคู่นี้กระเด็นไปกองรวมกันอยู่บนฟุตบาทและฟาดกับเสาป้ายจราจรได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะภรรยาซึ่งอาการหนักมีแผลถลอกที่มือขวาและขาซ้ายผิดรูปโดยมีกระเป๋าแกร็บซึ่งใส่อาหารอยู่ในกระเป๋าตกอยู่ใกล้ๆโดยขณะเกิดเหตุทั้งอสอำเภอหาดใหญ่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่หน้าว่าการอำเภอหาดใหญ่รวมทั้งพยาบาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลถลุงที่ขับรถเก๋งผ่านมาพอดีได้ลงมาช่วยเหลือสามีภรรยาคู่นี้รวมถึงพลเมืองดีที่หากระดาษและซองเอกสารมาช่วยบังแดดให้กับคนเจ็บก่อนที่รถกู้ชีพของมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่จะมารับทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่เบื้องต้นทราบว่าทั้งสองคนซึ่งมีอาชีพขับแกร็บส่งอาหารได้รับออเดอร์จากร้านอาหารแถวหาดใหญ่ในเพื่อไปส่งให้ลูกค้าโดยมีภรรยาเป็นคนขับแต่เมื่อขึ้นสะพานรถเกิดสะบัดทำให้เสียหลักพุ่งไปชนฟุตบาทและเสียหลักล้มลงไปกองรวมกันอยู่ทั้งคู่และพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ทางพากันเข้ามาช่วยซึ่งแม้ทั้งสองคนจะบาดเจ็บแต่เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจของหลายๆคนที่เข้ามาช่วยตามความสามารถของแต่ละคนที่พอจะช่วยได้เราไปดูภาพเหตุการณ์นี้ทั้งหมดกันเลยครับ
กับเก็บสัญญาเนี่ยกับไอ้ปลาตะเบียน ก็บอกว่าจังหวะนั้นเลี้ยวมาก่อน ไม่มีรถ ถึงมาบัตรตรงนั้นเนี่ยมาถึงปั๊บ
อ๋อ อ๋อ รถมันซ้ายบัตรเองอ๋อไม่อยากเสียรักไม่อยากเชี่ยวชน
ไปส่งของบดีแก๊บครับแก๊บครับ
อ๋อไปส่งของพอดีนะพี่นะ
ครับ
อ๋อหลับหลับอ่า สินค้าวะไปจะไปส่งให้ลูกค้า
ครับไปรับสินค้าอีกพาไปส่งเขาครับ
อ๋อครับ อันนี้แฟนนะนะ
เว้นเว้น
ชื่ออะไรพี่แฟน
ฮัลโหล มีอาหารอยู่ให้ก็โอนไปแล้วไม่เป็นไรหรอกอาหารเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยโทรไปนี่มาดูพี่แกก่อนนะ มาดูพี่แกก่อนนะเออไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาดูพี่แกก่อนนี่มันเจ็บเจ็บ ไม่รู้มันปืนหลอดมันเบากัน
หลอด
ว่ามันลอยอ่ะ
อ๋ออ๋อวัวลอยถึง
ครับ
ถึงหลอดสั้นนะมันไส้มาแล้วนะพี่
อันนั้นสัน เขาเป็นคนเก๋
อ๋อครับ จะไปส่งให้ลูกค้าที่ไหนพี่เบา
ที่ แถวไอ้นี่นารัสดนี่
อ๋อนารัสดเองนะ จะมาประสบอุบัติเหตุก่อนนะ
หน้าทิ่มกับถนนเลยทิ่มกับปินโน้น
ใจเย็นไหมยาดมไม่ได้
โอ้นั่นก็เจ็บเหมือนกันของเลยเหรอ
มีครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปทำครับ มาเว้นเว้นตุกผมกับผมตื้อผม
อ๋อเป็น
ญาติเมีย
ไอ้นะแฟนครับ
อะไร
แต่ธรรมดานี่ อาชีพแกเป็นเป็นทางครูเหรอครับ ครับพี่เบา
ข้างหน้าซ้าย
โอ้ซ้ายมุนเลยนะ
อ่าไปเอารถก่อนก็ได้รถอยู่ใน น้องขอบใจนะน้องนะ ยังเลย รอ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  รอ
แกมาดูมายังงูจะมามาผมมาตึกหมูดีนี่รู้สึกว่ามาถึงไปอะไรเลย ไม่เป็นโรกันนะนี่เพิ่งเบรกเนาะเบรกนี่ปุ๊บบัตรเข้ามานี่บัตรเข้ามานี่ปั๊บ เด็กเขาเข้ารูนี่กว่า ผมยืนก็ตามหมุนบ่ดีเดี๋ยวกันไปเล่นมาแบบเดียวเรากันนี้